ปลาค่อ ปลาค่อ ปลาค่อลูกอาวสูงเอามาให้พี่น้อง สิต้ม สิต้ม คั่วก่อน คั่วก่อน คั่วปลาค่อ เอา ต้มน้ำก่อนพี่น้องครับ บัดนี้ ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูด นี่ครับพี่น้อง ใบมะขามครับ บ่มีมะขามเปียกก็เลยเก็บยอดมันมาใส่ครับ ยอดมะขามอ่อนพี่น้องนะครับ เอา แต่จะต้มปลา ลูกชายหล่าเอามาให้ ลูกชายกก พ่อใหญ่สูง เป็นตาซัง เพิ่นไปซีดเบ็ด เพิ่นเอามาฝากนะครับ ก็เลยสิต้มสู่พี่น้องเบิ่งนะครับ เอา จวดจวด ใส่บักพริกนำพี่น้องครับ หักใส่โลดครับนี่ ลูกโดด ลูกโดด หักใส่เลยครับนี่ สุดยอดเลย เอา จวดจัด จวดจัด เอา เกลือลงไปครับพี่น้อง ใส่เกลือ ใส่เกลือ ผงชูรสครับ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย <laughs> เอา ให้น้ำเดือดก่อนจั่งเอาปลามาลงครับพี่น้อง บัดนี้ น้ำเดือดแล้วพี่น้อง น้ำเดือดแล้ว เอาปลาลงก่อนเด้อบัดนี้เด้อ นี่ครับ ปลาค่อครับ อุ้ย เดือดแล้วครับ เดือดแล้ว ปลาช่อน ปลาช่อน นี่ จืด เดือดแล้วพี่น้องครับ บัดนี้ บุบบับ บุบบับแล้ว ต้มปลาค่อลูกชายอาวสูงเอามาให้ <laughs> อาวสูงก็เมือบ้านไปหาลูกหาเมียเพิ่น จารย์หลอยก็เลยอยู่สำนักงานนี่ล่ะนะครับ ทีมงานผู้บ่เมือก็อยู่นี่ล่ะ ถ้าไปงานวันที่ 25 นะครับ งานวันที่ 25 ก็มื้อนะครับ อยู่ศรีสะเกษนะครับ เอา ต้มปลาค่อก่อนพี่น้อง จวดจาดฟาดบึ้ม เอ้ย คักหลาย เอ้ย ฟดคักหลายพี่น้อง เปื่อยแล้วครับบัดนี้ ปลาสุกแล้วครับ เดี๋ยวซิมมันก่อน เดี๋ยวผักอีตู่จั่งใส่นำก้น ซิมมันก่อนพี่น้อง ซิมมันก่อน เดี๋ยวใส่ผักอีตู่ตามหลังไป ปาด รสชาติ รสชาติพอดีเลย นัวดี เอา สุกแล้วก็ใส่ผักอีตู่นะครับ สุดยอดครับ ปลานาบ้านเฮาพี่น้อง ปลาซีดเบ็ด ลูกอาวสูงเพิ่นซีดเบ็ดมา ปาดโธ่ เดี๋ยวใส่ผักอีตู่บัดนี้ นี่พี่น้องครับ ผักอีตู่ลงไป หอมๆ เลยผักอีตู่ เอิบ เสร็จเรียบร้อย ต้มปลาช่อน ใส่ใบมะขาม ใส่ผักอีตู่ครับพี่น้อง สุดยอด ไปครับพี่น้องครับ ปื๊ดโธ่ พุ้นนะ สุดยอดเลย ตักสิ นี่ ใส่ถ้วยพี่น้อง ใส่ถ้วย ปาดหัวปลา พุ้นนะ เนื้อขาวพุ้นสุดเลยพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง หอมหุยๆ เลยบัดนี้ ปลาต้มตัวเดียวเด้พี่น้องนี่ ข่าอ่อนบัดนี้ ข่าอ่อนมานี่แนวแซ่บนี่พี่น้อง ข่าอ่อนนี่ นี่ โอ้ ยังหางอีก ตักเบิดเลย นี่ มีผู้ใดกินนำดอก กินผู้เดียวนี่ล่ะพี่น้อง <laughs> มาเด้อ กินผู้เดียวเด้อมื้อนี้ เอา นี่ ซดน้ำต้มพอบัดนี้ ต้มจักหน่อย นี่ ปื๊ด บักพริก ลูกโดด ลูกโดด นี่ครับพี่น้อง เอา เดี๋ยวเอาน้ำต้มใส่แจ่วจักหน่อย นี่ครับแจ่ว ปึ๊บ นี่น้ำต้มหาดแจ่วจักหน่อยก่อน พอได้จ้ำ แจ่วบักนาวส้มๆ ข้าวเหนียวครับพี่น้อง กินผู้เดียวได้มื้อนี้ ทีมงานเขาเจ้าบ่อยู่นะครับ เตรียมตัวสิไปงานต่อวันที่ 25 นะครับ อยู่ศรีสะเกษนะครับ จารย์หลอยก็เลยดึกผู้เดียวเลยนะครับ มาเด้อครับเด้อ อาวสูงก็บ่อยู่ พ่อใหญ่โจก็บ่มา จวด มา ต้มปลาค่อบัดนี่ นี่ มาพี่น้องมา ซดผู้เดียวได้เด้อนี่ เออ เต็มถ้วยหมกกุกเลยครับ กินผู้เดียว มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินนำกันเด้อกับจารย์หลอย มา มา เดี๋ยวม้างหัวปลาจักบาดก่อน อุ้ย คักหลาย นี่พี่น้อง ครับ ขออนุญาตบาดคำตั้งกล้อง อยู่ผู้เดียว ก็เลยเฮ็ดคลิปยากแน่ <laughs> บ่มีคนถ่ายให้ มา มาพี่น้อง มา มาจวดนำกันครับบัดนี้ จวด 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 ต้มปลา ต้มปลา มา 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 ต้มเองกินเอง ลูกชายอาวสูงเอามาให้ ให้เงินเพิ่น 100 มื้อนั้นได้ปลามาให้ ก็เลยได้ต้ม นี่ครับพี่น้อง ส้มดีขนาด นี่พี่น้องเนี่ย กับข่าอ่อนนี่ใส่กันคักขนาดเลย ต้มปลาค่อกับข่าอ่อนมันก็เข้ากันซะแล้ว นี่ใส่น้ำซุปมานำ น้ำต้ม นี่นะครับพี่น้อง ปึ๊บ นี่ พ่อใหญ่ออดเรากำลังปรับเครื่องเสียงเราอยู่ สุดยอดพี่น้อง ข่าอ่อน นี่นะข่าอ่อน ข่าอ่อนๆ เลย ต้มปลาก็ข่าอ่อนมันเข้ากัน มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ กินผู้เดียว แซ่บผู้เดียว <laughs> เอาต้มหัวปลามัน ข่าอ่อนมา ข่าอ่อนมา ปัดลูกโดดพร้อม นี่ครับพี่น้องครับ ข่าอ่อน ปลาค่อลูกโดด โอ้ย เปื่อยมากเลย บ่มีคนมาเลย ว่าจะเอิ้นมากินนำ เอาฮ้อนคอดีขนาดพี่น้อง ฮ้อน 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 ปาดโธ่ สุดยอด คักหลาย ต้มเองกินเองพี่น้อง ผักอีตู่นำ เสียงก็แหบเบิดตั้งแต่มื้อก่อนพุ้น ตั้งแต่มื้อเปิดวงพุ้น เสียงแหบบ่ทันเซาอยู่นี่ ตอนนี้ก็อยู่สำนักงานนี่แหละพี่น้องนะครับ สำนักงานนี่แหละ บ่ทันได้ไปไสดอก ปาดขาอ่อนตัวนี้มันคือโพดอะ หัวปลามามั่ง มั่งหัวปลาค่อ พุ้นน่ะ แนวกินข้าวแซ่บ ต้มปลาค่อ ฮ้อน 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 ผักอีตู่มา บาด จั่งใด๋สิกินเบิดกินผู้เดียวกันนะ ทีเด็ดพี่น้อง ไส้ปลาค่อ พอแล้วบัดนี้ ไส้ปลาค่อพี่น้อง ไส้ปลาค่อ <laughs> โอ้ ตาย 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 ไส้ปลาค่อ โอ้ย ไปจะคนเลย ดึกผู้เดียวเลยมันน่ะ อ่ะ พี่น้อง ขออนุญาตปากคำเด้อคลิปนี้เด้อ ขออนุญาตเอาส่ำนี้ก่อน กินข้าวผู้เดียวนะครับ อยู่สำนักงาน มา มา อาจารย์มา
ครับผม
ต้มปลาค่อ โอ้ย แนมหาคนมากินนำอยู่
ครับ
มา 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 ต้มปลาค่อ ต้มปลาค่อ แนมหาคนมากินนำอยู่ โอ้ย
ต้มปลาค่อ
สดร้อนๆ ปลาค่ออันลูกชายอาวสูงเพิ่นเอามาให้ ซีดเบ็ด เอ้า ขอบคุณหลายๆ พี่น้อง คลิปนี้เอาส่ำนี้แหละเด้อครับเด้อ เดี๋ยวพ้อกันวันที่ 25 ครับ อยู่ศรีสะเกษนะครับ ทีมงานหมอลำหนูพานวิเศษศิลป์นะครับ ฟรีคอนเสิร์ตนะครับ งานเจ้าภาพนะครับ อยู่ศรีสะเกษนะครับ พ้อกันทางพุ้นล่ะพี่น้อง มา มา
ไปหลายๆ คนนะครับ
ไปหลายๆ คนจั่งม่วนเนาะอาจารย์
แม่นครับผม
มา จวดบัดนี้ ขอบคุณครับ